สวัสดีครับผมกับพบกับ สวัสดีครับพบกับธนากร Channel ครับวันนี้เราก็มา อัปเดตการปลูกผักหวานป่านะครับ คู่กับไม้แดง ตอนนี้ก็ผ่านไป สิบสาม วันแล้วครับปลูกตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนครับ หกสาม เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ของการเจริญเติบโตของผักแดงผักหวานป่าครับนี่ครับกำลัง ขึ้นดีเลยนะครับ ขึ้นทุกต้นนะครับ นี่เราก็ เด็ดไปเลยนะครับ นี่ครับกำลังสวยงามแตกยอด ไม้แดงก็แตกยอดดีนะครับ นี่นะครับ หลุมที่สอง สวยงามนะครับขึ้นดี ยอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สูตรนี้ ทำตามก็ได้นะครับ แบบปาดก้นถุงนะครับ นี่นะครับหลุมที่สาม ไม้แดงกำลังสวยนะครับ เป็นหลุมต่อไปนะครับ นี่นะครับ กำลังแตกยอด ขึ้นสวยงามนะครับสิบสามวันผ่านไป นี่นะครับ สวยแตกยอดแล้วครับ ขึ้นไวนะครับสวยงาม กำลังจะโผล่นี่ครับยังไม่งอกขึ้นก็มี แล้วก็หักเลยครับ สวยงาม ลูกนี้ก็สวยงามครับ ขึ้นปลูกกับไม้แดง ครับผักหวานป่า ขึ้นยาวเลยครับ หลอดร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงาม